โรคมะเร็งเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งติดต่อกันหลายสิบปี จากข้อมูลล่าสุดพบว่าคนไทยเสียชีวิตจากโรคนี้สูงถึง 80,665 คนต่อปี มีผู้ป่วยโรคมะเร็งรายใหม่เพิ่มขึ้นถึงวันละ 336 คน หรือ 122,757 คนต่อปี กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.ได้พัฒนาระบบบริการเพื่อดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็ง ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทอง หนึ่งในนโยบายเพื่อยกระดับบัตรทอง โดยนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะประธานบอร์ดสปสช.ซึ่งเริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา โดยผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็ง สามารถเข้ารับบริการรักษาในโรงพยาบาลที่มีศักยภาพแห่งใดก็ได้ ในระบบบัตรทองที่มีความพร้อมในการให้บริการ โรงพยาบาลมะเร็งลำปางและโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงพยาบาลที่เข้าร่วมดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งตามนโยบายโรคมะเร็งไปรับบริการที่ไหนก็ได้ที่พร้อม โดยนายแพทย์ศักดิ์ชัยกาญจนวัฒนา เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ลงพื้นที่ดูการบริหารจัดการและการให้บริการของโรงพยาบาลทั้งสองแห่ง โดยดูแลผู้ป่วยตั้งแต่คัดกรอง วินิจฉัย ฉายแสง เคมีบำบัดไปจนถึงการดูแลประคับประคอง
มีคนไข้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะในเรื่องของนโยบาย มะเร็งรักษาทุกที่เนี่ยนะฮะทำให้คนไข้มีอิสระมากขึ้นในการที่จะได้รับการส่งต่อของเราเองเนี่ยเราจัดระบบบริการที่จะให้ทุกโรงพยาบาลที่เขาดูแลคนไข้อยู่เนี่ยนะครับสามารถที่จะปรึกษามายังผู้เชี่ยวชาญที่เราได้นะฮะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยก็จะได้รับการรักษาที่ไวขึ้น
นอกจากนี้การให้บริการคลินิกกัญชาทางการแพทย์ที่เป็นหนึ่งในวิธีการประคับประคองดูแลผู้ป่วยมะเร็ง ทั้งโรงพยาบาลนครพิงค์และโรงพยาบาลลำปางก็มีการให้บริการเช่นกัน
คลินิกกัญชาทางการแพทย์นะครับ เรามีการใช้สารสกัดกัญชาทางการแพทย์ในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายเพราะฉะนั้นเป้าหมายในการให้สารสกัดกัญชาทางการแพทย์คือให้เพื่อลดผลข้างเคียงจากการให้ยาเคโม เช่น เบื่ออาหาร ให้เพื่อลดอาการคลื่นไส้อาเจียน เพื่อลดอาการปวด เพื่อคลายวิตกกังวล และผลสุดท้ายเป้าหมายสูงสุดคือให้เพื่อผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ
ในฐานะถ้าเราเป็นประชาชนจะมีความมั่นใจสูงมากว่าจะได้บริการที่เขาเรียกว่าครบวงจรนะฮะตั้งแต่เรื่องของการลงทะเบียน เคมีบำบัดใช้แสงผ่าตัด อันนี้ต้องยกเครดิตให้ท่านรัฐมนตรีนะเป็นนโยบายเรื่องของมะเร็งไปที่ไหนก็ได้นะในการจัดระบบเครือข่ายเพราะงั้นระบบต่างๆก็เข้ามาสนับสนุน โดยเฉพาะที่แห่งนี้มีวัดว่าหลวงพ่อก็จะพยายามพัฒนาในเรื่องของการสร้างชุมชนบำบัดอะไรต่างๆขึ้นมา นั่นก็เป็นการต่อยอดในมิติของเชิงสังคม เพราะว่าชีวิตคนไม่ได้อยู่ที่การแพทย์อย่างเดียวที่สอบถามชาวบ้านถามอะไรต่างๆเขาก็มั่นใจนะแล้วก็รู้สึกสบายใจ และมะเร็งหลายอย่างขนาดนี้เนี่ยรักษาแล้วหายขาดก็กลับไปมีคุณภาพชีวิตเหมือนเดิม